วันนี้หลายหน่วยงานต่างก็ให้ความสำคัญที่จะร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ภายใต้พระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบนพื้นฐานการพัฒนาคุณภาพชีวิตปลูกป่าในใจคนและท้ายสุดนั่นคือความยั่งยืนของการรักษาป่าซึ่งเป็นมรดกแผ่นดินมรดกของคนไทยผืนนี้เอาไว้ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามว่าชาวบ้านห้วยสลอบแห่งนี้มีการร่วมมือในการพัฒนาพื้นป่านี้อย่างไรบ้าง
เรือนยอดป่าสักเห็นดอกสักสีเหลืองชูช่อสวัยรับรองฝนในช่วงเดือนสิงหาคม เป็นนิเวศวิทยาที่ชี้ให้รู้ว่า นี่เป็นอาณาจักรของผืนป่าสักธรรมชาติอายุกว่า100 ปี ใจกลางป่าลึกบริเวณลุ่มน้ำของในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่ากันว่าเป็นป่าสักธรรมชาติที่สมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ และอาจจะสมบูรณ์ที่สุด ในภูมิภาคเอเชียเลยทีเดียว เหนืออื่นใด ถือเป็นความโชคดีอย่างยิ่งของคนไทยและป่าสักผืนนี้ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณารับป่าสักแห่งนี้ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ชื่อโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สัก และพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร บริเวณลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมทรงพระกรุณาพระราชทานชื่อป่าสักแห่งนี้ว่า ป่าสักนวมินทรราชินี โดยให้มีการส่งเสริมอาชีพและให้ราษฎรที่อาศัยอยู่รอบผืนป่า ได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมแผนใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องไปบุกรุกผืนป่าควบคู่กับการปลูกจิตสำนึกให้คนกับป่าอยู่อย่างเกื้อกูลกัน หากวันนี้ป่าสักนวมินทรราชินีอันล้ำค่าของคนไทยกำลังถูกรบกวนอย่างหนัก ด้วยความเห็นแก่ตัวของมนุษย์เพื่อธุรกิจการค้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยพร้อมมีพระราชดำริให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันหาหนทางเพื่อพิทักษ์รักษาป่าสักผืนใหญ่ผืนสุดท้ายนี้ไว้
ความที่พื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย แล้วผมก็เห็นว่าที่กระทรวงเขาก็มี หน่วยบินอยู่ ถ้าไม่มีภารกิจอื่นก็น่าจะมาใช้ตรวจตรงนี้ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีและเป็นที่น่าขอบคุณอย่างยิ่งที่ทางกรมเขารับไป ปฏิบัติตามที่ได้มีการปรึกษากันนะครับ แล้วก็ออกมาให้ผมเห็นอย่างนี้ว่าได้มีการเริ่มปฏิบัติจริงแล้วตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมา จนบัดนี้ แล้วก็มีการสำรวจออกมาเป็นไร่เลยนะรายละเอียดมันลึกถึงขนาดว่ามีการบุกรุกกี่ไร่ แล้วก็มาแจ้งหน่วยภาคพื้นส่งชุดลาดตระเวนเข้าไป ดำเนินการ ไม่ถึงกับจับกุมนะเป็นการป้องปรามเป็นการเตือน แล้วก็ให้เขารู้ว่าอย่าทำอีก เพราะเราจะบินตรวจซ้ำอีกใช่ไหม ทุกเดือนเราตรวจซ้ำอีกทุกเดือน แล้วก็มีการตั้งศูนย์วิจัยพันธุกรรมของป่าสักบริเวณนี้ก็พบว่าเป็นพันธุกรรมที่มีความแข็งแรงแล้วก็ เป็นต้นสักที่มีความตรงและสูง ดังนั้นเนี่ย ที่ผ่านมา เราก็ช่วยกันทำโครงการนี้ ที่สำคัญคือเรานำเอา แนวพระราชดำรัสของพระองค์ท่านว่าคนต้องอยู่กับป่าป่าต้องเกื้อกูลต่อคน <coughs> ก็พอดีแถวนี้จะมีพี่น้องชาวไทยภูเขาเนี่ยอยู่รอบๆป่าเนี่ยหลายหมู่บ้าน โครงการจึงเน้นไปเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้ชาวบ้านได้มีอาหารผลผลิตรับประทานได้ตลอดปีทั้งเรื่องของข้าวเรื่องของ ผล อาหารทางโปรตีนทางพืชผักสวนครัว แล้วก็ สำคัญคือความสำนึก ที่จะช่วยกัน ดูแลรักษาป่าให้อยู่กับป่าได้ต่างอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน4 ปี 5 ปีผ่านไปก็ ผมคิดว่า ผลสำเร็จเนี่ยได้เห็นชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับ
ที่สำคัญ แนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมุ่งมั่นดูแลทุกสุขและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้สอดคล้องไปกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือการพัฒนาคนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนได้สะท้อนความสำฤทธิ์ผลที่บ้านห้วยสลอบตำบลห้วยผาอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ค่ะ
ถ้าเราจะลงทุนทำขั้นนาขั้นบันไดเพื่อลดพื้นที่ปลูกข้าวไร่เนี่ย คือเห็นข้าวขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วว่าอย่างน้อยชาวบ้านมีรับประทานตลอดปีใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเราลดพื้นที่ปลูกข้าวไร่ให้มากขึ้น แล้วก็มาลงทุนเรื่องระบบน้ำให้เขา มา ปรับพื้นที่ให้เป็นขั้นบันไดค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆไป
สำหรับ ในหมู่บ้านนี้เองนะครับบ้านห้วยสลอบนี้เราก็มีโครงการให้เรียบร้อยแล้ววางแผนให้เรียบร้อยแล้วโดยเราก็ทำเป็นอาคารรับน้ำแล้วก็เป็นท่อส่งน้ำมีบ่อพักน้ำจำนวน3แห่งนะครับโดยจะนำน้ำเนี่ยเข้ามาสู่พื้นที่นี้โดย ชาวบ้านเนี่ยก็จะเริ่มทำเป็น เท่าที่ได้คุยกับท่านองคมนตรีก็คือจะได้เริ่มเป็นว่าเป็นบ้านทำเป็นโครงการนาขั้นบันไดขนาดเล็กนะครับเริ่มจากเล็กๆเป็นบ้านเป็นนาขั้นบันไดเพื่อให้เปลี่ยนจากการปลูกข้าวไร่ที่เราเห็นนี่นะครับข้าวไร่นี้นะครับซึ่งผลผลิตจะน้อยนะครับให้มาเป็นข้าวนาดำ นะครับซึ่งการทำนาขั้นบันไดก็จะได้ประโยชน์ก็คือ จะใช้น้ำน้อยเพราะน้ำต่อกันมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็การทำนาดำเนี่ยจะได้ ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าข้าวไร่ค่อนข้างมาก
เมื่อมีน้ำก็เชื่อมั่นได้ว่าจะช่วยให้การทำนาดำมีพื้นที่มากขึ้นลดการปลูกข้าวไร่ซึ่งก็สร้างประโยชน์โดยอ้อม ไม่เข้าไปรบกวนผืนป่าอย่างได้ผล
ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยสามารถที่จะหยุดการเปิดพื้นที่ใหม่สำหรับการปลูกข้าวไร่ได้
ครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับถ้าได้นาดำมาก็จะช่วยลดการ บุกป่า ตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มอีกครับจะได้มี ลดลงเยอะเลยนะครับผมว่านะครับเพราะว่านานี่ก็ ถ้ามีน้ำเพียงพอก็จะทำได้ดีกว่าพื้นที่ หมุนเวียนพื้นที่ไร่ที่ชาวบ้านทำทุกวันเนี่ยครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นนานะครับจะเป็นนาดำนะครับ
ค่ะแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการดูแลรักษาป่าสักนี้ตอนนี้ชาวบ้านมีความเข้มแข็งยังไงคะ ป่าสักนวมินทร์ผืนนี้ปกป้องกันไว้อย่างไรบ้าง
ครับก็อย่างชาวบ้านนี่ก็เราสร้าง มีมาตรการในการควบคุมดูแลมีคณะกรรมการนะครับจะตั้งกันเองในชุมชน ครับโดยอาศัย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เป็นผู้อาวุโสเป็นคนแนะนำช่วยสอนแล้วก็ ลูกๆหลานๆเด็กๆนักเรียนที่เคยไปเรียนหนังสืออะไรมาเนี่ยครับให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องมา เดือนหนึ่งจะประชุมกัน1 ครั้งครับ แล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องป่าไม้ยาเสพติดอะไรพวกนี้เป็นหลัก
ยินดีที่ในหลวงที่แบ่งที่อยู่ที่อย่างแล้วก็ เราอยู่ได้อยู่ที่นี่ก็ยินสะดวกดีครับ แล้วก็อย่างเงี้ยตอนนี้ ที่บ้านที่อย่างก็เข้ามาช่วยทุกอย่างครับที่ผ้าห่ม ผ้านุ่งไม่พอก็เข้ามาแบ่งมาช่วยอยู่ทุกอย่างครับ ตอนนี้ผมมาอยู่เนี้ย เป็นทำให้ผูกเข้าจากกินตัวเอง แล้วก็สร้างบ้านในเล็กนิดหน่อยครับ
ชีวิตมีความสุขไหมคะ
ตอนนี้ โรงพยาบาลก็มีอนามัยแล้วก็เขามาช่วยอยู่แล้วก็มีความสุขอยู่ครับ ที่เนี่ยที่ในหลวง ก็มีเนี่ยเรายินดี ครับที่มาช่วยเหลือเนี่ยราชนีที่มาป่าไม่สักอยู่เนี่ยเราก็อยู่เนี่ยเราก็ต้องดูแลช่วยๆกันครับ
ณ วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ยังทรงติดตามและพระราชทานกำลังใจให้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าสักนวมินทรราชินีผืนสุดท้ายของประเทศผืนนี้ให้ยังคงรักษาแหล่งต้นน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญ ในการดำรงชีวิตของราษฎร อีกทั้งจะเป็นร่มพระบารมีที่แผ่ร่มเงาช่วยพิทักษ์รักษาป่าให้ดำรงประโยชน์แก่ชาวไทยต่อไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
และที่เห็นอยู่นี้ก็คือผลผลิตจากข้าวไร่ที่ชาวบ้านห้วยสลอบได้ปลูกกันนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือน่าจะเป็นดัชนีชี้วัดถึง ความอุดมสมบูรณ์ การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎรในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งของแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นคือ เกษตรทฤษฎีใหม่ แนวพระราชดำริเกษตรพอเพียง กลายเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้กับราษฎรชาวบ้านสลอบ เขาอยู่อย่างพอเพียงลดต้นทุนในการกินอยู่ ลดพลังงาน และนี่คือที่มาของการพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบยั่งยืนของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ค่ะ สวัสดีค่ะ